ชีวิตการเป็นพรานล่าสัตว์เจอเจอมาแล้วหลายรูปแบบและหลากหลายวิธีการล่าสัตว์ของแต่ละบุคคล รวมทั้งการหาที่พักเพื่อดักยิงสัตว์ป่า หลายรายก็ใช้วิธีการนั่งห้างเป็นหลัก หรือไม่ก็มีบ้างหากมีเหตุการณ์อะไรไม่เอื้ออำนวย อย่างกับพรานเดี่ยวที่เข้าไปล่าสัตว์เป็นประจำ ส่วนมากก็จะนั่งห้างดักยิงสัตว์เพราะว่าสะดวกและปลอดภัยที่สุดแต่เมื่อเข้าไปพบกับพายุฝนที่กระหน่ำเทลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยในช่วงบ่ายแก่ๆของวันนั้น ที่เหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าจนถึงที่หมาย ยังไม่ทันที่จะได้จัดเตรียมหาที่พักหรือว่าหาร่องรอยอะไร สุดท้ายแล้วก็ต้องรีบเดิน สุดท้ายแล้วก็ต้องรีบเดินจะมาเอาเข้าไปอีกฝั่งทางเขาเพราะสายฝนนั้นเริ่มที่จะเทลงมารุนแรงมากขึ้น จำได้ว่าเคยเห็นปากถ้ำเล็กๆอยู่หลายครั้งที่ผ่านเข้ามาแต่ก็ไม่เคยเข้าไปเลยแม้แต่ครั้งเดียว เกรงว่าจะมีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่ด้านในแล้วเป็นอันตรายได้ แต่ว่าครั้งนี้สุดวิสัยจริงๆที่จะหาที่หลบซ่อนได้ทัน หรืออาจจะมีน้ำป่าทะลักลงมาซ้ำเติมเข้าให้อีก ฤกษ์ยามก่อนที่จะเข้าไปล่าสัตว์ก็ดูฟ้าฝนมาเป็นอย่างดี หากว่ามีเขามาก่อนก็คงจะไม่เข้ามาเด็ดขาด ยังไงคงต้องอาศัยถ้ำนี้ซะก่อนเพื่อความปลอดภัยก็มีเพียงแค่ไฟเท่านั้นที่ป้องกันภัยอันตรายจากสัตว์ร้ายไม่ให้เข้ามาใกล้ได้ เศษไม้ท่อนไม้ที่มีอยู่ปากถ้ำก็มีอยู่อย่างเกลื่อนกลาดสามารถที่จะลากติดมือเอาเข้าไปด้วยได้ และออกมาขนเข้าไปเพิ่มเติมไว้เพื่อความไม่ประมาท ไฟจะกันได้ทั้งสัตว์ร้ายและความหนาวเหน็บ ที่ดูท่าสายฝนจะไม่หยุดเอาง่ายๆ ความมืดเริ่มปกคลุมและมองไม่เห็นภายในถ้ำได้ถนัดนัก เลยต้องจัดแจงรีบก่อกองไฟขึ้นทันทีเพื่อให้ชิดกับผนังเอาไว้จะได้ป้องกันเพียงด้านเดียวหากว่าเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าฟืนจะเปียกชื้นจากน้ำแต่ก็ไม่เกินความสามารถของพรานเดี่ยวไปได้ พอแสงสว่างจากกองไฟสาดส่องเข้าไป ก็รู้ว่าถ้ำนั้นมันไม่ใช่ถ้ำเล็กๆเหมือนอย่างที่เห็นตรงที่ปากถ้ำ เสียงประกายไฟเปรี้ยปลาดังสะท้อนลึกเข้าไปในด้านใน ดูท่าว่าน่าจะใหญ่โตไม่ใช่น้อย นึกหวั่นๆขึ้นมาทันทีไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ด้านในบ้างหรือไม่ แม้จะเติบโตขึ้นมาไม่ไกลจากผืนป่ามากนัก แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องเล่าขานอะไรเกี่ยวกับถ้ำแห่งนี้ อาจจะเป็นที่ปากถ้ำ หากว่าดูเผินๆมันเหมือนกับว่าเป็นแค่โพรงหินเล็กๆเท่านั้น ก็เลยไม่ได้เป็นจุดสนใจให้กับใครเข้ามาดู เพราะต่างก็คิดว่าน่าจะเป็นที่หลบซ่อนตัวของสัตว์บางอย่าง พรานเดี่ยวนั้นไม่กล้าแม้แต่จะสาวเท้าเข้าไปดูด้านในที่ดูคดเคี้ยวเลี้ยวไปมาซ้ายบ้างขวาบ้าง เพราะดูว่ามันมืดมองไปจนสุดสายตาเกินคาดเดาได้ ไม่รู้ว่าปลายถ้ำจะโผล่ทางไหน แต่รู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่ถ้ำตันเพราะว่ามีลมออกมาปะทะกับใบหน้าอยู่เป็นระยะระยะแถมยังมีกลิ่นอับเหม็นสารพัดกลิ่น จนไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นของอะไรบ้าง ที่คงจะไม่เคยถูกแสงแดดแผดเผามาชั่วกาลนานมากแล้วมันบอกอารมณ์ไม่ถูกจริงๆในเวลานั้นพยายามสุมไฟให้สว่างอยู่ตลอดเวลาน่าจะเป็นที่ดีที่สุดเกินกว่าที่จะทำอะไรได้อีกเสียงลมเสียงฝนที่ดังจนไม่สามารถจะจับเสียงผิดปกติอะไรได้ที่ด้านในถ้ำแม้แต่เสียงเดียวแม้ว่าพรานเดี่ยวจะเป็นพรานที่เข้าไปล่าสัตว์เพียงคนเดียวเรื่อยมาก็ถือว่าเป็นพรานหนุ่มที่มีใจกล้าไม่ใช่น้อยแต่ว่าทุกครั้งที่เข้ามานั้นอยู่บนนั่งห้างเลยไม่ได้รู้สึกหวาดหวั่นกลัวอะไร เพราะอันตรายไม่สามารถจะย่างกรายขึ้นไปบนนั่งห้างได้ ครั้งนี้มันทำให้หวาดหวั่นอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียวที่ต้องเข้ามาอยู่ในที่ที่ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ด้านในด้วยสายฝนกับลมกระหน่ำลงมาเกือบจะเที่ยงคืนจึงได้หยุดเหลือเพียงแต่เสียงหยดน้ำที่กระทบกับใบไม้ดังเปาะแปะเปาะแปะอยู่ด้านนอกถ้ำไม่นานก็มีเสียงจิ้งหรีดแมลงดังกลบไปทั่วผืนป่าแต่ว่าดังมาเพียงแค่ด้านเดียวก็คือด้านนอกถ้ำแต่ว่าด้านในถ้ำเริ่มมีเสียงแตกหึมหึมคล้ายกับว่ามีนกหรือค้างคาวดังอยู่ด้านในถ้ำออกมาแต่ว่าคงจะบินออกไปทางไหนสักทางเป็นแน่ คงจะไม่ออกมาทางที่มีแสงไฟแต่เมื่อเพ่งมองเข้าไปด้านในที่มีความมืดนั้นจนสายตาเริ่มชักจะชินก็เห็นบางอย่างคล้ายกับดวงตาจ้องมองมาเป็นดวงตาเล็กๆสองดวงพรานเดี่ยวถึงกับเย็นสันหลังวาบขึ้นมาทันทีหากว่าเป็นสัตว์นั้นไม่ได้กลัวเพราะเตรียมตัวไว้อยู่แล้วและรู้ว่ามันคงไม่เข้ามาใกล้แสงไฟเป็นแน่แต่หากว่าไม่ใช่สัตว์อย่างที่คิดไว้ก็คงจะได้วิ่งกันป่าราบก็คราวนี้แหละเข้าป่ามาจนทั่วไปหมดแล้วยังไม่เคยเจอผีสางนางไม้ที่ไหนเลยแม้แต่ตัวเดียว ยอมรับเลยว่าครั้งนี้รู้สึกกลัวมากเพราะไม่รู้ว่าอยู่ในสถานที่ที่รู้สึกว่าไม่มีความปลอดภัยเอาซะเลยแบบนี้มาก่อน ปืนที่อยู่ในมือของพรานเดี่ยวก็กำเอาไว้แน่นแทบจะไม่ปล่อย เหมือนว่าเจ้าของสายตาคู่นั้นจะจ้องมองอยู่นานจนเริ่มจะขยับเข้ามาใกล้อย่างช้าๆในที่สุดก็ปรากฏกายให้เห็นได้ชัดมากขึ้น ทำให้พรานเดี่ยวรู้สึกชื่นใจขึ้นมาทันที เพราะผู้ที่ออกมาจากความมืดนั้นเป็นคนที่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นนักบวชหรือไม่ก็ฤาษีชีไพรที่รู้จักกันดูวัยแล้วน่าจะสักหกสิบกว่าๆแต่ก็ดูทะมัดทะแมงมากกว่าอายุดูท่าทางไม่ค่อยจะสู้แสงไฟแสงสว่างมากนักเพราะเมื่อสุมไฟเข้าจนลุกจนเริ่มจะมอดกับผงะหงายหลบเข้าไปอีกทำให้พรานเดี่ยวเริ่มชักจะสงสัยเพราะสายตาที่มองมาเหมือนจะไม่พอใจ แต่พอเปลวไฟเริ่มจะลดลงก็เหมือนกับว่าผู้คนนั้นจะเริ่มสงบลงไปด้วย แต่พอใส่ฟืนเข้าไปก็ผงะถอยออกไปอีกได้แต่จ้องกันไปมาแบบนั้นไม่ถามไถ่อะไร ไม่มีใครทักใครก่อนจนร่างนั้นหายเข้าไปด้านในผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มีเสียงฝีเท้าเดินเหยียบย่ำใบไม้อยู่ด้านนอกถ้ำ แต่มองออกไปก็ไม่เห็นว่าจะเป็นตัวอะไร ในใจก็คิดว่าน่าจะเป็นสัตว์อะไรสักอย่าง ดีเลยยังไงซักก็จะได้ไม่เสียเวลาเปล่า ยกปืนขึ้นมารอเจ้าของเสียงฝีเท้ารอให้เข้ามาใกล้ ปล่อยให้เปลวไฟอ่อนลงไปเรื่อยๆจะได้ไม่เป็นที่ตกใจกับสัตว์ตัวนั้นจนเสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาด้านในอีกฝั่ง ก็เหลือบไปเห็นชายที่อยู่ด้านในโผล่มาอีกพร้อมกับร่างของอีกคนที่เข้ามาทางด้านนอกเป็นชายวัยไล่เลี่ยกันกับคนแรกทำให้พรานเดี่ยวเกิดอาการงงไปหมดว่าใครเป็นใคร แล้วทั้งคู่ก็กำลังยืนจ้องตากันเขม็งแบบไม่ละสายตาดูผู้ที่มาใหม่จะมีความก้าวร้าวมากกว่าผิดกับคนที่อยู่ด้านในเยอะซึ่งจะดูนิ่งๆสงบสงบไม่มีใครสนใจพรานเดี่ยวที่อยู่ด้านข้างกองไฟติดกับผนังอีกด้าน อาจจะเป็นเพราะเปลวไฟหรือไม่ ทั้งคู่ก็จ้องกันจะห้ำหั่นกันเองอยู่แล้วปล่อยให้พรานเดี่ยวสุมไฟให้โชนขึ้นจะได้ทำให้เห็นอะไรได้ชัดมากขึ้นไปอีกทั้งคู่พากันเลี่ยงออกไปอีกทางเพื่อห่างเปลวไฟที่ลุกโชนขึ้น ก่อนที่จะพุ่งเข้าหากันอย่างรวดเร็วสิ่งที่เห็นนั่นทำให้พรานเดี่ยวแทบจะช็อกเพราะทั้งคู่นั้นได้กลายเป็นเสือไปต่อหน้าต่อตา เข้าโลมลันฟัดกันแบบพัลวันอยู่ต่อหน้านั่นเองตัวที่มาจากด้านนอกนั้นจะเล็กกว่าและมีดวงตาแดงฉานแต่ตัวที่อยู่ด้านในนั้นดวงตาเป็นประกายราวกับเพชรพรานเดี่ยวมือไม้สั่นกำปืนไว้แน่นแต่ก็ไม่ได้ยิงออกไป ถอยห่างจนไปชนกับผนังถ้ำเสือสองตัวฟัดกันกลิ้งไปมาออกไปด้านนอกถ้ำเสียงคำรามบวกกับเสียงกิ่งไม้ก้านไม้ที่แตกหักดังลั่นเข้ามา ความมืดไม่สามารถที่จะมองเห็นด้านนอกได้ มีแต่เสียงนั้นที่ดังอยู่แค่ไม่ถึงสิบนาทีก็สงบลงมีร่างหนึ่งโผล่เข้ามาก็คือชายคนที่อยู่ด้านใน ในมือนั้นถืออะไรบางอย่างติดมือมาด้วย ก่อนที่จะกระโจนเข้ามาหาพรานเดี่ยวแล้วก็เดินหายลับเข้าไปด้านในถ้ำพรานเดี่ยวทำท่าตกใจเล็กน้อยก่อนจะเพ่งดูว่ามันคืออะไรกันแน่ ที่เห็นนั่นมันน่าจะเป็นเขี้ยวเสือก็ว่าเห็นมีเลือดนั้นติดอยู่ด้วยแต่ว่าลักษณะมันแวววาวเหมือนกับเพชรแต่ว่ามีแค่เขี้ยวเดียวเท่านั้นคาดว่าเสือตัวที่อยู่ด้านนอกคงจะตายไปแล้วแต่ก็ยังหวาดหวั่นกับคนที่อยู่ด้านใน แม้จะดูว่าไม่มีพิษมีภัยมากนักนั่งระแวงอยู่แบบนั้นจนฟ้าสางพรานเดี่ยวก็รีบออกจากถ้ำไปทันทีเห็นร่างชายคนที่อยู่ด้านนอกนั้นนอนตายอยู่ไม่ไกลมากนักสภาพปากนั้นฉีกขาดและเขี้ยวถูกถอนออกไป มันได้มาอยู่ในย่ามของพรานเดี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วหันหน้าหันหลังให้แน่ใจก่อนที่จะรีบออกไปจากที่นั่นโดยเร็ว แล้วมารู้เรื่องราวของชายทั้งสองคนนั่นในภายหลัง ว่าทั้งคู่นั้นเป็นศิษย์อาจารย์กันแต่ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน ผู้ที่เป็นอาจารย์ได้ไปร่ำเรียนวิชาและฝึกฝนภาวนาอยู่หลายปีก่อนที่จะกลับมาอยู่ที่หมู่บ้าน ซึ่งอยู่ทางออกไปอีกด้านของป่า ชายคนที่เป็นเพื่อนก็เลยมาขอร่ำเรียนวิชาด้วย และสำเร็จไปหลายอย่างเช่นวิชาเสือสมิง แต่กลับทำผิดข้อห้ามเลยได้ไปกินคนในหมู่บ้านเข้า แล้วที่สุดก็หายตัวไปด้วยกันทั้งคู่ คาดว่าผู้ที่เป็นอาจารย์คงจะตามล่าศิษย์และหลบเข้าไปนั่งภาวนาอยู่ภายในถ้ำนั้น และคนที่เป็นศิษย์ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในผืนป่า และตามพรานเดี่ยวไปจนถึงถ้ำแห่งนั้นเพื่อจะจับกินเป็นอาหาร แต่กลับมาพบเจอกันเข้าจนได้เขี้ยวเสือสมิงที่พรานเดี่ยวได้มานั้นน่าจะเป็นที่บรรจุวิชาอาคมทั้งหมดของเสือสมิงตนนั้นไว้ พรานเดี่ยวจึงได้เก็บไว้เป็นอย่างดี